I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Get out your guns, battle's begun. Are you a saint or a sinner? If love's a fight, then I shall die.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้ผมนาย KLPPKS นะฮะมาต่อที่ part ที่ 29 นะฮะวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง
ผีครับแหมสุดยอดเลยน่ากลัวจริง
จริงๆไม่ต้องเล่าก็ได้ น่ากลัวจริงๆครับ
ปกติเขาใช้อะไรล่อแกะวะ
ข้าว
เอ้าทำไมกูไม่เอาข้าวไปล่อวะ เออพูดอีกก็ถูกอีกขอพิกัดหน่อยกดไอ้นั่นให้หน่อยอย่าทีพีนะจะได้แกะ พิกัดแต่เท่าไหร่พิกัดเท่าไหร่อย่าทีพียา โอ้ยตกใจหมดไอ้บ้า ไอ้แป๊บนึงโดนเคาะประตู
โดนเคาะประตู
โดนเคาะประตูแป๊บนึงเออเอาเชือกออกไงวะลืม เฮ้ย เอาเชือกออกไงวะเอาเชือกออกไงวะ
ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้แหละ
อ่ะเดี๋ยวมา สักพักกูจมตายตาย
<laughs> เราต้องสร้างแหล่งที่พักให้เขานะ เพราะว่า อาจจะโดน โจมตี รอนะฮะ น่ะ คือชุดผมหายนะเนี่ย ไม่ก็แตกไปแล้ว ช่างมันครับ พี่อมรีเขามาแล้วนะฮะ ดังนั้นพี่เขาก็จะรู้
เฮ้ย คิดดีแล้วเหรอ
ไม่ กลัวตายไง ก็เลยทำไว้ให้
ลูกจะออกยังไง
ก็ขุดเลย
เฮ้ยทำไมตีทีเดียวแตกเลย
ขุด
เฮ้ย
ขุดสิขุด
ชักช้า ขุดได้ไงล่ะฮะ โอ้ยตะเกีย อุ้ยหลุดมือ
หลุดมือเหรอ
อ๋อจะตายแล้ว
ไปสู่สุคติแล้วนะฮะ เราจะทำการ TP เขามาใหม่อีกรอบนึง น่ะ ลากด้วยลากด้วย
ไม่มีที่ลากมันหายไปไหนก็ไม่รู้อะ
นี่ไงอยู่เนี่ย สองอัน อ่ะ วางไว้ที่พื้น บ้านเราอยู่ทางนั้นเหรอ
เออน่าแถวนี้แหละ เห็นแม่น้ำไหม
ไม่เห็นอ่ะ
เหมือนกัน
เห็นละ เห็นแล้วไงอ่ะ
เห็นเสาหินเห็นอะไรปะ
ไม่เห็นเลย
หน้าบ้านเราอยู่ไหน มึงมีตาเปล่าวะ กลัวโดนกระบองเพชรตายยังไงสงสารมัน
เห็นเสามรณะ
เดี๋ยวเตรียมทางให้ด้วยเตรียมทางเข้าให้ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเห็นเสามรณะนี่คือเสาที่เราเล่นกับ Enderman นี่หว่า
ไหนอะ
นี่ไง มีรู creeper ก็มี creeper
แล้วจะเอามันเข้าทางไหนอะเตรียมทางให้ด้วย
ไม่
ได้ต้องการนี้ใช่ไหมแกะเนี่ยกินไหมเนี่ยจะกินไหม แกะกินได้หรอวะ
แกกินไม่ได้ พี่อยู่ไหนอะ
กำลังอยู่ที่สะพานยาเสพทีพีเนี่ยแต่แกะไปหมด อันนี้หลุมอะไร
เผื่อแกะวาร์ปมาด้วยไง
มันเป็นไปไม่ได้ขนาดหมายังวาร์ปมาไม่ได้เลย
หมาวาร์ปได้ไม่เหรอ พี่ทำแกะรุด
เอ้ยมันหลุดไปก้านหนึ่งอ่ะ
เดินเร็วเกินไง
อ้าวอีกตัวหนึ่งยังไม่หลุดก็ถือว่าระยะปานกลางเลยมันเดินช้า
ไม่เกี่ยวพี่อากาศ เฮ้ยเร็วรีบดึงมันดิ
เชือกอยู่ไหน
เชือก เชือกอยู่ไหนวะ
นะ
ดึงเร็ว แล้วอีกตัวหนึ่งมันก็ติด แล้วมันก็เชือกหลุดจบ
ดึง
พี่ดึงดิอีกอันนึงอะ เนี่ยมันขาดแล้วเนี่ย
อยู่ไหน ต้องลงไปข้างล่างใช่ไหม
แล้วขึ้นมาใหม่ ลากตัวนู้น เดี๋ยว
มันจะไม่เกิดอีกตัวหนึ่งเหรอ
ให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ฆ่าทิ้งตัวเล็กอะ
เรื่องอะไร
ทารุณ อย่า ตายเรียบร้อย
มันจะมาได้ป่ะเนี่ย
อัจฉริยะจริงๆครับ
วิลันนิ่ง
ไปเลยเพื่อน
เข้าทางไหนอ่ะ หายละ
เฮ้ยติดตัวหนึ่ง เดินไปเดินไปไปไป เปิดประตู
เข้ารูเล็กได้ป่ะ
เข้าได้ครับ
แต่พอมันติด ปิดประตูปิดประตู
อีกตัวไม่เข้ามาว่ะ
ปิดดีเออดีมาก
เป็นดุนตูดมันเข้าไป
แป๊บนึงต้องเปลี่ยนองศา
เนี่ย
โอ้ยมือลั่น
เอา ตีมันไหมอะ
มือลั่นมือลั่น
ในบ้านเราก็มีแกะอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ จะลากมาทำไม
เออมันน้อย
ก็ทำ
เออ
เราจะเล่นเกม โอ้โห มีเยอะเนี่ย จะเล่นเกมเสี่ยงดวงซะหน่อย ไม่ต้องนะฮะ เยอะเกิน มา เราปากันเลยดีกว่า ตอนนี้มี13ฟองกับ16ฟองนะ ปาเปาะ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  โอเค เกิด2ตัวละ เปาะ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  เปาะเปาะ โอ้ มาอีกตัวฮะ ฟักไข่ฟัก มาอีกตัวฮะ โอเค
เมื่อไหร่เราจะไปนรกกันเนี่ย
แอะ เอาล่วง <coughs> โอเค ได้หลายตัวอยู่นะ ไข่2ฟอง ถ้าปลา2ฟองนี่ติดสุดยอดมากครับ ปลาขึ้นฟ้าฮะ แปะ ไม่ติดนะฮะ อีกลอง อีกลูกนึงนะฮะ ปลาไป อ้าปาก อ้าปาก เรารับ แปะ ไม่ อ้าว ติด ลูกเอ๋ย เจ้าต้องทำใจเถิด เจ้าต้องตายแล้วแหละ
เฮ้ยสุดยอด
อ้าว ตัวนี้ก็ติดหรอ อ้าว บั๊ก สงสัยมันเยอะเกินแล้วเนี่ย ล้นฟาร์มแล้วเนี่ย ฟาร์มอยู่ไม่พอแล้วพี่
ขยายเหรอ เอ้ยเคลียร์ทำให้พื้นที่มันเรียบดีกว่าไหม โอ้ข้างบนมีข้าวเต็มเลย
อะไร ใครมาทำอะไรตรงนี้วะ พี่มารินจะเอามาอย่างนี้ทำไมเนี่ย ฮะ
ฮะ
เอาใบไม้มาอุดไว้ทำไม ฮะ
ตอนแรกอะจะเอาบล็อกเหล็กโอ้
หมูฆ่าทิ้งเลย
เออมีป้ายเยอะดีว่ะ เฮ้ยมีอันนี้ด้วยนี่แต่งบ้านใหม่
ไม่ให้แต่งพี่ไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งสิ้น
เดี๋ยวไปทำอะไรข้างนอกสวยๆกัน ทำไมฝนตกวะ
ทำอะไรโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยังไม่ได้ทำเลย โอ้ย
เข้ามาดิ
กูอยู่ไหนเนี่ย
ที่เดิม
เอามาแต่งเติมรั้วดีกว่า
ใครตีเหรอเฮ้ยซ่าใช่ไหม
ตีอะไรไม่ได้ตีอะไรค้างอยู่
จุด
เอ้าทำไมกูตายเนี่ย
นั่นดิ
เฮ้ยตลกอะไรมากมายเนี่ย
ทีพีมาให้แล้วนะ
เฮ้ย
แคป
ทำไมเราตกน้ำตลอดเลยวะ โอ้กระดงกระดูก เฮ้ยการสโตนการสโตน
ฮะ
ปรับพื้นฟาร์มดีไหมมัน ไม่ค่อยนั่นอ่ะ
ถ้ามันเท่ากันผมแนะนำว่าอย่าเลย
ทำไมเหรอ งั้นขุดหลุมฝังหมูดีกว่าง่ายดิ
อย่าเลย
อันนี้มันโล่งไปเสียดาย
อย่าเลย
ทำไมเคยลองแล้วเหรอ
อย่าเลย
โอ้ creeper
อย่าเลย
creeper creeper
อย่าเลยอย่าเลย
สัตว์ธนูอยู่ไหนวะ
ไหน creeper ไหนอะ
หน้าตรงข้างนอกรั้วมี3ตัวอะไรยืนเป็นบอยแบนด์
เออว่ะเท่ดี ขอลูกธนูหน่อยดิพี่
และธนูกูลากกูจะยิงมันกูจะโชว์เทพ
เอาลูกมา
อ่ะ
ให้ลูกหนึ่งเหรอ
อ่ะ คายหมดอ่ะ3ตัวยิงแล้วเก็บป่ะ
ได้เลย ตัวละลูกก็พอละ
ไอ้ยิงหัวเหรอ headshot
นี่เราเปิดประตูแบบอินดี้ครับ
ประตูอยู่ไหนอ่ะ
เอ้ย
ไอ้ทำไมหมูอยู่ข้างนอกเต็มเลย
โดนละ เออโดนอีกตัวหนึ่งเออนัดละตัวเลย แล้วก็เฉาะมัน
เพื่ออะไร
เออนี่เรียบร้อยตายสอง ไม่มีอีกเว้ยตัวที่เรายิงธนูโดน
ฝนตกงี้แปลกเนาะฟ้าไม่ผ่าเซ็งเลย
เออ โอเคเรียบร้อย มีสเกลแล้วยังไง สเกลเราซ่าเหรอ
ไอ้ประตูอยู่ไหนอะ
ไม่สร้าง creeper โอ้ย นี่ไอ้3ตัวนั้นน่ะเรียบร้อยนะ แต่ตัวที่4ยังไม่เรียบร้อย
มีตัวที่สี่ด้วยเหรอ โอ้ gunpowder สุดยอดจริงมีเหล็กด้วย เอาเหล็กไปเผาดีกว่า ให้เราเหลือบไปเห็นแอปเปิลทองแวบๆอ่ะ
ห้ามใช้
ใช้เราก็ตายอยู่ดีไม่ใช้เราก็ตาย
นั่นสินะ
เอาเหล็กไปทำอะไรโอ้เจอใยแมงมุมแบบมาได้ไง
เกม Minecraft เนี่ยเป็นเกมที่สมจริงมากนะฮะ เพราะว่าทะเลทรายติดกับต้นไม้ปุ๊บมันฝนจะไม่ตกแบบเห็นได้ชัดมากครับ
ตรงไหนอะ เอาผสมจริงแค่นี้ แค่นี้
ใช่ครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่จริงนะฮะ ความจริงแล้วนะฮะ ผมคิดว่ามันน่าจะตกนะฮะ
หยดลงมาอยู่เหรอ
ใช่ เพราะว่าเนี้ย มันวัดจากบล็อกบล็อกเลยทีเดียวฮะ วัดจากหมานั่นเองฮะบล็อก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 ทุย
บล็อกบล็อกบล็อก บล็อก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  เอ้ยเราลืมวิธีคราฟไอ้นั่นอีกแล้วอะ เชือกอะ
เปิดดูฮะ
เอานี่ไว้กลางเปล่าวะ ถูกว่ะถูกด้วยสลามบอลอยู่ข้างล่างไงวันนี้เราได้เชือกมาเพิ่มเลยเนี่ยเอาไปพกติดตัวไว้ลูก เฮ้ยทำไมชุดเกราะหายไปไหนอะ
เอามาลินมาลิน มาไล่ลากหน่อยเร็ว
ห้อง เฮ้ยทำไมกล่องนี้ไม่มีอะไรเฮ้ย pickaxe ของโมะนี่ว่ะ แอคประตูน้ำ
ข้ามี ลูกดอก11อัน
ไหนอะ
อยู่ที่ตัว
เออ ถ่านอยู่ไหนวะเชื้อเพลิงอะต้องการเชื้อเพลิง แล้วถ่านมันอยู่ไหนหมดวะ
อยู่ข้างล่าง
งั้นยืมมานี้เผาได้เหมือนกัน เผาได้ด้วย กูหลุดเหรอ
เปล่านี่
น้ำหนึ่งใหญ่แมงมุมครับเป็นขนแกะได้ใช่ไหม เออแล้วใยแมงมุมครับเป็นอะไรได้อีกเปล่าวะ เออเอาไปทำเบ็ดตกปลาดีกว่า รู้สึกเบ็ดเก่าจะหายอ่ะนี่เบ็ดใครวะเนี่ย เฮ้ยทำไมยืนนิ่งวะหรือหลอน
ผมวิ่งอยู่
วิ่งอยู่ไหน
อยู่ หน้าบ้าน
เชื่อตายเลยอะ เออ ไม่โดนตีวะ กูหลุดอ่ะ
ไม่รู้ดิ
กูหลุดแล้ว ไปดีกว่าหลุด เลือดเหลือครึ่งหลอดอย่าฆ่ากูเลย กูจะตายแล้ว
ให้ฆ่าเลยเหรอ
ยา
พี่วิ่งเลยเดี๋ยวผมจะยิงธนู
วิ่งไม่ได้หิว เฮ้ยไม่ให้โอกาสเลยเหรอวะเฮ้ย ยิงไม่ได้หรอกกูสเตลเก่งหลบหลีกหลบหลีก
สเตลเก่งเหรอ
ยา จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว ดำน้ำแต่แรงธนูจะ เพื่ออะไรวะฮะ
คืออะไรเธอจะ อยู่ๆก็ช็อกกับพี่
ยังจะลอก
ทีพีมาแล้ว ตกน้ำไปซะ
อย่าทีพีพี่เกิดตรงสะพาน เอาแล้วเอาอีกแล้ว ยืนทำอะไรคนเดียวอ๋อ
ผมระดับเซียนเทพอยู่แล้วยิงแม่นเป๊ะแม่นเป๊ะ
ลองยิง
ยิงวืดไปสองนัด
กูยิงโดนเหมือนกันแหละ
ยิงวืดไปสองนัด
ทำปลาหมึกดีกว่า
เอาไปทำไมอ่ะ
เอาไปทำที่เปลี่ยนสีขนแกะไงเราจะเปลี่ยนเลี้ยงแต่แกะดำกัน
อ้าวใครไปอ้วอ้วในน้ำ
แต่ใครก็คนตีปลาหมึก เดี๋ยวจะแบบ จู่ๆกูก็ตาย อ๋อ
ตะกี้ลั่น ไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยหรอกนะแต่มันปรึกไปเฉยเลย
ของไม่ดูด กูทำอะไรอยู่วะเนี่ย
วิ่งเห็นวิ่งวิ่งอยู่
ของจมน้ำเยอะเลย เอ๊ะข้าวมาจากไหนเนี่ย โอ้ยใจแทบขาด อะไรหายบ้างวะเนี่ย
อะไร
เอ้ยรั้วหาย หายรั้วหาย
ผมจะสอนการ cancel การยิงนะฮะหรือแบบเล็งค้างไว้อย่างเงี้ยแล้วอ่ะ
เปลี่ยน item ใช่ไหม
ใช่แล้วเปลี่ยนไอเทมนะคะมันจะเป็นการ cancel การยิงที่ดีมากนะคะแล้วก็นอน อันนี้ไม่ใช่การ cancel การยิงอันนี้เป็นการยิงยิง
จะตายแล้วจะตายแล้ว จะตายแล้วกูเก็บของอยู่ให้กูเก็บของก่อนจะตายแล้วจะเช้าแล้วแต่ฝนก็ยังไม่หยุดตก
ยิงยิง เหรอ
อืม
เราจะเอาไปตะลุยโลกกว้างกันครับแล้วใครมาปลูกดักหน้าวะเนี่ย
ทำรั้วให้ด้วย อะไร
กระบองเพชร เขตนี้นะคะเป็นเขตที่เรียกได้ว่า
ก้อนหินอยู่ไหนหมดอ่ะ
ไปตามล่า EXP กันเราจะยิงคีปนะฮะคีปป่า ยิง
เดี๋ยวเราจะฟาร์มกันนะ
ตรงนั้นแล้วกันถ้าเราจะฟาร์มเปาะ
นี่เอาไม้ไป
เปาะ
craft เลย
เรียบร้อย
คราฟดาบ
ชิวๆ
ดาบทองคำแม่งสุดยอดเรามีทองด้วย
แหละ แหละ ทำไมระเบิดเล่นมันอย่างนี้
ทำ เอ้ยมีเกาะ diamond ม้าด้วยใครทำวะ
น่าจะ drop มากกว่า
เหรอสุดยอดเลยโอกาส drop มันน้อยที่สุดไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ drop ไม่ใช่ drop กล่องใน
เออนั่นแหละมันน้อยที่สุดไม่ใช่เหรอ
น้อยยังไงวะ
มันหายากที่สุดแล้วไอ้เกาะเนี่ย กูเดา
ก็ถูกแล้วไง
ว่า
ก็เพชรมันก็ต้องหายากกว่าเหล็กสิ ตลกป่ะเฮ้ย
อ่ะ อันนี้วางไงวะ เหมือนเคยดูในหนัง
อ้าวฝนยังตกอยู่เหรอฝั่งนี้นึกว่าเช้าแล้ว
มันก็น่าจะเช้าแล้วมั้ง นี่ได้เวลาครับดาบ
แหม 12 ฟอง
เราจะปฏิวัติ เหล็กอยู่ไหนวะ4 ชิ้นก็เหลือแล้ว
พี่จะปฏิวัติเหรอ
อะไร พี่จะไปวัด
เหรอ
ทานอยู่ไหน ทานอยู่ไหน
ใครจะปฏิวัตินะ
พี่บอกพี่จะไปวัด
ใครจะปฏิวัตินะ
นะ ไปวัด ห้อง เอ้ยหาทานอยู่
เข้ามาเข้ามา
เอ่อ
หาผ้าหาทานอยู่ที่เมืองอยู่ดังนั้นเมืองอยู่จะหาทานไม่เจอ
ORE คืออะไรวะ นี่เจอถ่านแล้ว ใช้หมดเลยนะ แต่เหลือเป็นบล็อกอยู่อะ
เออลืมสนใจเรื่อง โต๊ะไอ้นี่เลยว่ะ
เรื่องถ่านนะ โต๊ะครับ
โต๊ะเอนชาน
เอาก็ทำเสร็จแล้วมันแต่มีหนังสือแล้วด้วย
มีอยู่เล่มหนึ่ง ผมไปเอนชานเล่นเนี่ยหาเล่มหนึ่งสำคัญมาก
เล่มหนึ่งก็เยอะแล้ว
ตายบ่อย
เอ็งเวลเท่าไหร่
เวล8ตอนแรกเวล27น่าเสียดายจริงๆแต่ไงก็เอนชานไม่ได้ไง มากสุดก็เวล6อ่ะ โอ้มากสุดเวล8 เนี่ย กดไปเรื่อยจนกว่าจะได้ตามเวลนะ ได้ตามเวลเลยเลยสิ โอ้โหเวล9หลุดมา นะเวล8 เบนออฟ อัตปะตะไอด้วยนะ ดูเหมือนจะเทพนะคะ จริงๆแบบเรืองแสงมีจูดีมีออร่า พอโยนให้ปุ๊บโอกาก คุณอมรินทร์อยู่ไหนครับ กี้เห็นคนกำลังปฏิวัติครับ เฮ้ย พี่อมรินทร์ปิดไมค์ไหมวะ
อ๋อ ตีนไปโดน
ตีนโดนไมค์
ได้เวลาแล้ว ครับ pickaxe เราในตำนาน
โอเคสำหรับ part ที่ 29 ต้องขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน part หน้า
เออซะงั้นน่ะ
ตืด